อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ ธันวาสองห้าหกห้าครับ อ่า วันนี้ผมจะมาเอาเกสรตัวผู้ของหมอนทองเนี่ยฮะไปผสม อ่ากับก้านยาวต้นนู้นของผมนะฮะ ก็บานดอกเดียวก้านยาวบานดอกเดียวปีที่แล้วนี่โหดอกเต็มต้นแต่ไม่ติดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูปีนี้นี่ฮะผมก็จะเลือกเอา เกสรตัวผู้เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน แต่ผมไม่ได้ปัดนะฮะของหมอนทองนี่ผมก็ไม่ได้ปัดนะทุกปีก็จะไม่ได้ปัด ก็ให้เขาติดเองธรรมชาติเนี่ยก็จะเอา เกสรที่เขาบานเกสรตัวผู้ ชุดนี้นี่ ไปกระยุมหนึ่งนี่ผมจะเด็ดไปกระยุมหนึ่ง ปุ๊บ นี่ฮะ จะเอาไปปัดตัว ก้านยาวฮะมืดหน่อย ก็อันนี้ก็เวลาอยู่ประมาณทุ่ม เสร็จแล้ว ก้านยาวเขาก็จะบานมาแล้วพอปีนี้นี่มีลมด้วย มันมีลมว่าวโชยๆฮะจะทำให้ทุเรียนติดดีนะ อันนี้ผมเพราะว่าเกสรเขาได้ ไม่ต้องปัดก็ติดนะฮะพอลมมันโยกต้นจริงๆแล้วนะเกสรอับตะอองมันจะฟุ้ง นี่ฮะเป็นก้านยาวปีนี้ ปีนี้ติดเป็นกระยุมกระยุมนะฮะแต่ว่า มีก็สามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่ง ถ้าติดแค่นี้ก็พอต้นแล้วก้านยาวผมนะนี่ มันสูงอยู่ตกกูบ้าไม่รู้ได้ โอ้ย นี่นะฮะ เอาละไม่ถึงฮะมือนี้ไม่ถึง ถือผิดมือ แป๊บหนึ่ง นี่ฮะ เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือถือ เดี๋ยวก็จะมาปัดนะไม่ได้เอาไม้มาด้วย ลำบากนิดนึง นี่ฮะก็จะมาปัด ตัวเกสร เดี๋ยวกล้องมองไม่เห็นเนาะ นี่ฮะเกสรตัวเมียจะอยู่ตรงกลางฮะ มีอันเดียวแล้วก็จะมีน้ำเชื่อมอยู่ฮะ อันนี้จะเป็นเกสรตัวผู้ของก้านยาว ผมก็ไม่รู้ว่าลมเนี่ยมันตีอับละอองเนี่ยไปผสมหรือยังเรายังไม่รู้นะฮะ ก็ลองดูเฉยๆผลจะออกมาต่อเมื่อทุเรียนแก่แล้ว แล้วก็จะมาดูเนื้อว่ามันได้ผิดแตกต่างรูปทรงแตกต่างจากเตือนนิดหน่อยไหมอะไรเงี้ยนะแต่มันไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่าถ้า เรา ผสมแล้วเนี่ย แล้วเกิดเขาติดดอกเนี่ยฮะแล้วเอาเม็ดของดอกเนี้ยไปปลูกเนี่ยแล้วรอมีลูกเนี่ยถึงจะรู้ว่าเราได้พันธุ์ใหม่ ออกมาเป็นแบบไหนฮะอย่างที่อย่างที่ที่จันเขาทำก็จะมีมีอยู่แล้วนะจันอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันที่เอา เอ่อหมอนผสมก้านยาวแล้วก็จะออกมาเป็นจันอะไรไม่รู้จำไม่ได้ฮะอันนี้ผมจะผสมนะฮะก็เอามาแค่มาแต้ม เกสรตัวผู้ของของหมอนเนี่ยฮะ มาแต้มที่เอ่อเอ้ยตัว ตัวผู้ของหมอนมาแต้มที่อ่าตัวปลายของเกสรตัวเมียเนี่ยฮะอับละอองมันก็จะติดกันแล้ว นะหลังจากนี้ก็ลุ้น ว่าดอกนี้จะติดไหมดอกนี้เป็นดอกที่บานก่อน อ่ามันจะมีง่ามอันเนี้ยช่อเนี้ยมีแค่สามดอกเอ้ยสี่ดอก เราจำไม่ยากฮะอ่าถ้ามันติดอ่ะ เราก็จะรู้ละฮะแต่เดี๋ยวช่อเนี้ยเดี๋ยวผมจะ อ่าผสมหมดเลยเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ดอกนี้ก็จะบาน